สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง แล้วก็แอบลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปที่หนึ่งครับเอ่อเรียกว่าน่าทึ่งมาก เก่ากว่า Stonehenge อีกนะ เก่ากว่าพีระมิดด้วยด้วยซ้ำแต่แบบสภาพมันสมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อเลย
ที่ไหนคะเนี่ย ฟังดูน่าสนใจมาก
หมู่บ้านยุคหินใหม่ Skara Brae ครับ อยู่ที่สกอตแลนด์นู่นเลย ได้ฉายาว่าปอมเปอีแห่งสกอตแลนด์เลยทีเดียว
โอ้โห Skara Brae ที่อยู่บนเกาะ Orkney ทางเหนือสุดเลยใช่ไหมคะ เคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเออใช้ข้อมูลหลายอย่างเลยเนาะ ทั้งรายงานโบราณคดี บทความ หรือแม้แต่งานวิจัย ดี เอ็น เอ สมัยใหม่
ใช่ครับ แล้วก็มีพวกโครงการดิจิทัลด้วย ที่เขาพยายามจำลองให้เห็นภาพชัดขึ้น คือเราจะพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวจากทุกมุมมองเท่าที่จะทำได้เลย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือเอ่อมาดูกันว่าชีวิตเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนตรงนั้นน่ะมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วทำไมทำไมอยู่ๆหมู่บ้านถึงร้างไป แล้วมันสำคัญกับเราทุกวันนี้ยังไงบ้าง
นั่นแหละครับ น่าสนใจมาก เริ่มกันที่การค้นพบก่อนเลยไหมครับ เพราะเรื่องการค้นพบนี่ก็เอ่อไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ได้เลยค่ะ มันเหมือนเอ่อธรรมชาติเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้เองเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ย เกิดพายุใหญ่มากๆ แล้วมันพัดเอาดินเอาทรายออกจากเนินดินที่ชาวบ้านเขาเรียกสเกอราปาอะไรเนี่ย ออกไปหมดเลย
โอ้โห พัดแรงขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แล้วพอทรายหายไปปุ๊บ อ้าว กลายเป็นโครงสร้างหินโบราณโผล่ขึ้นมา ทีนี้เจ้าของที่ดินแถวนั้น ชื่อวิลเลียมวอตเขาสนใจโบราณคดีอยู่แล้ว ก็เลยลองขุดดู
แล้วเจออะไรบ้างคะตอนนั้น
เขาก็เจอโครงสร้างบ้านสี่หลังนะ แต่พอปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด เอ่อ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร งานขุดก็หยุดไปซะงั้น
เอาแล้วก็เงียบหายไปเลย
เงียบไปนานเลยครับ จนกระทั่งมีคนแอบมาขุดของ แล้วก็มีพายุใหญ่อีกรอบ ปี หนึ่งเก้าสองสี่ คราวนี้แหละคนถึงเริ่มเห็นว่า เฮ้ย มันสำคัญนะ ต้องอนุรักษ์ต้องศึกษากันจริงจังแล้ว
อ๋อ ก็เลยมีนักโบราณคดีมืออาชีพเข้ามาดูแล
ใช่ครับ คนสำคัญเลยคือ V. Gordon Childe ช่วงปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าสามหนึ่ง เขามาขุดแบบเป็นระบบมากขึ้นนะ แต่แต่ตอนนั้นเขายังคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นยุคเหล็กอยู่เลย ประมาณ สามพัน ปีก่อน
เข้าใจผิดไปเยอะเลยสิคะเนี่ยกว่าจะรู้ความจริง
ใช่ครับ มารู้จริงๆ ก็ทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นู่นเลย มีทีมของเดวิดคลาร์กเขาใช้เทคนิคใหม่เอ่อการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีนะครับ
อ๋อ carbon dating แล้วผลออกมาเป็นไงคะ
ครับ ผลออกมาคือ โอ้โห เก่ากว่าที่คิดไปเยอะเลย ย้อนไปถึง ห้าพัน ปี เป็นยุคหินใหม่เลยครับ ไม่ใช่ยุคเหล็ก
ว้าว พลิกประวัติศาสตร์ไปเลยนะคะเนี่ย แล้วเหมือนจะมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับทีมขุดค้นของชายด้วยใช่ไหมคะ เรื่องนักศึกษาผู้หญิง
อ่า ใช่ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจ คือเพิ่งมีการเจอรูปถ่ายเก่าๆ ไม่นานมานี้ พบว่าตอนที่ชาลส์ขุดเนี่ย มีนักศึกษาผู้หญิง สี่ คนร่วมทีมด้วย ซึ่งยุคนั้นถือว่า เออไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะ ก็เป็นอีกมุมที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมา
โห ประวัติศาสตร์นี่มีเรื่องซ่อนอยู่ตลอดเลยนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดดีกว่าค่ะ ชีวิตในหมู่บ้านหิน ห้าพัน ปีเนี่ยเขาอยู่กันยังไงคะ มันต้องหนาวมากแน่ ๆ เลย
ใช่ครับ หนาวและลมแรงมาก แต่เขาฉลาดนะ คือลักษณะเด่นสุดของที่นี่ก็คือบ้านทั้ง สิบ หลัง สร้างจากแผ่นหินแบนๆที่หาได้ง่ายแถวนั้น แต่แต่วิธีสร้างนี่สิ เขาขุดบ้านลงไปในกองขยะเก่า ที่เรียกว่ามิดเดนนะครับ
ขุดลงไปในกองขยะเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เหมือนใช้เป็นฉนวนครับ คือพอมันฝังลงไปในดินในขยะเก่าเนี่ย มันก็ช่วยกันลมกันหนาวได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้โครงสร้างบ้านมันมั่นคงด้วย ไม่ต้องกลัวลมพัดแรง
โห ฉลาดมาก ๆ เลยค่ะ คิดได้ยังไงเนี่ย แล้วข้างในบ้านล่ะคะ เห็นว่าแปลนคล้าย ๆ กันหมดเลยเหรอคะ
ๆ คล้ายกันมากครับ พื้นที่ก็ประมาณ สี่สิบ ตารางเมตร เป็นห้องเดียวโล่งๆ มีเตาไฟอยู่กลางห้องเลย แล้วก็มีเตียงหินสองฝั่งซ้ายขวา
เตียงหิน นอนสบายไหมคะนั่น
<laughs> อันนี้ไม่แน่ใจครับ แต่คงต้องมีหนังสัตว์หรืออะไรปูรองเยอะๆแน่ แล้วก็มีเอ่อจุดเด่นอีกอย่างคือ ตู้โชว์ หิน dresser อันใหญ่ๆ ตั้งอยู่ตรงข้างประตูทางเข้าเลย
ตู้โชว์ ไว้โชว์อะไรคะยุคนั้น
อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับ อาจจะไว้วางของสำคัญของที่ใช้บ่อย หรือของที่เอ่อบ่งบอกสถานะบางอย่างก็ได้ แต่ความที่บ้านมันเหมือนกันมากเนี่ย ชายเขาเลยเคยคิดว่า หรือนี่จะเป็นสังคมที่เท่าเทียมกันมากๆ ไม่มีใครเด่นกว่าใครชัดเจน
น่าสนใจนะคะ แล้วไม่ใช่มีแค่บ้านใช่ไหมคะ เห็นว่ามีทางเดินเชื่อมกันด้วย
ใช่ครับ มีทางเดินเชื่อมระหว่างบ้านบางหลัง แล้วก็มีหลังคาคลุมด้วยนะ ทำให้เดินไปมาหาสู่กันได้สะดวกแม้วันที่อากาศแย่
โห ครบวงจรเลย และยังมีระบบระบายน้ำอีก อันนี้ล้ำมากเลยนะคะสำหรับยุคหินใหม่เนี่ย อาจจะมีห้องน้ำในตัวด้วยซ้ำ
ๆดีมากเลยนะ เฟอร์นิเจอร์นี่ก็ทำจากหินเกือบหมด ตู้เตียง ตู้โชว์ กล่องที่นั่ง เพราะว่าไม้หายากมากบนเกาะ
แล้วประตูล่ะคะ มีไหมคะ
มีครับ เป็นแผ่นหินเหมือนกัน แล้วก็มีเจาะรูไว้ด้วยนะสำหรับสอดไม้หรือกระดูกเข้าไป เหมือนเป็นกลอนล็อกจากข้างใน แสดงว่าเขาก็มีแนวคิดเรื่องความเป็นส่วนตัวอยู่บ้าง
แต่ก็มีอยู่หลังหนึ่งที่ดูแปลกไปจากเพื่อนใช่ไหมคะ บ้านหมายเลขแปดที่ว่าอาจจะเป็นเหมือนโรงงาน
ใช่ครับ หลังนั้นแปลกเพื่อนเลย คือไม่มีเตียงไม่มีตู้โชว์ แต่ดันไปเจอพวกเศษหิน เศษกระดูก เขากวาง แล้วก็หินภูเขาไฟที่โดนความร้อนเยอะมาก
อ๋อ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่ทำงานฝีมือ
ใช่ครับ สันนิษฐานว่าเป็นพื้นที่ผลิตเครื่องมือต่างๆ แล้วตำแหน่งที่ตั้งมันก็อยู่เดียวๆ ไม่ได้ฝังในมิดเด้นเหมือนหลังอื่นด้วย มีกำแพงหนากว่า มีชานด้านหน้าแปลก
แล้วคนในหมู่บ้านล่ะคะ พอจะรู้ไหมคะว่ามีประมาณกี่คน แล้วเขาเป็นใคร มาจากไหนกันแน่
ๆ ประเมินกันว่าน่าจะอยู่ราวๆ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนครับ ไม่เยอะ เป็นชุมชนเล็กๆ แต่ดูเหนียวแน่นนะ พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ทำเครื่องปั้นดินเผาแบบเฉพาะตัวที่เรียกว่า Grooveware ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่พบในหลายที่ของเกาะบริเตนกับไอร์แลนด์ช่วงนั้น
อ๋อ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ใหญ่กว่านั้นสินะคะ ทีนี้เรื่องสำคัญเลยค่ะ ปากท้อง เขากินอะไรกันบ้างคะ อยู่ริมทะเลขนาดนี้ต้องเน้นอาหารทะเลแน่ ๆ เลย
ก็ทั้งใช่และไม่เชิงครับ คือต้องบอกว่าเขาปรับตัวเก่งมาก ใช้ทัพทรัพยากรรอบตัวได้คุ้มค่าสุดๆเลย เป็นทั้งเกษตรกรนะครับ ปลูกข้าวบาเล่ข้าวสาลีด้วย
เอ้าทำเกษตรด้วยเหรอคะ นึกว่าจะล่าสัตว์หาของป่าอย่างเดียวซะอีก
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาหักล้างความเชื่อเดิมๆของชาลส์เหมือนกัน นอกจากทำเกษตรแล้วเขาก็เลี้ยงสัตว์ด้วย มีทั้งวัวแกะหมู
โห ครบเครื่องเลยนะคะ แล้วทะเลล่ะคะ ใช้ประโยชน์จากทะเลยังไงบ้าง
โอ้ ทะเลนี่คือแหล่งอาหารชั้นยอดเลยครับ ปลาทะเลเพียบ ทั้งปลาคอดปลาเซ็ต มีหอยนางรม ปู หอยแครง หอยแมลงภู่ คือเยอะมาก แล้วยังไปจับปลาในทะเลสาบน้ำจืดใกล้ๆอีกนะ พวกปลาเทราต์
ว้าว ไม่ธรรมดาเลย มีเก็บไข่นกเก็บผักหญ้าด้วยไหมคะ
มีครับ เก็บไข่นกทะเล เก็บพืชป่าสมุนไพร ถั่วต่างๆ แล้วก็มีเจอเปลือกหอยลิมเพตเยอะมากในถังหินในบ้าน สันนิษฐานว่าอาจจะเก็บไว้ทำเหยื่อตกปลา
ละเอียดมากเลยค่ะ แล้วมีอะไรแปลกๆอีกไหมคะเรื่องอาหาร
มีการสันนิษฐานว่าเขาอาจจะใช้สาหร่ายทะเลเป็นเชื้อเพลิงด้วยนะ เพราะมีการเจอวัสดุคล้ายๆ ตะกรันจากการเผาสาหร่ายในแหล่งอื่นใกล้ๆกัน
โห ใช้ทรัพยากรทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ แล้วพวกเครื่องมือเครื่องใช้ล่ะคะ มีอะไรที่แบบ ว้าว เป็นพิเศษไหม
ส่วนใหญ่ก็ทำจากวัสดุธรรมชาติรอบตัวนี่แหละครับ หิน กระดูก เขากวาง งาช้าง หรือแม้แต่ฟันวาฬเพชฌฆาต หรือวาฬออก้านั่นแหละครับ
ฟันวาฬเลยเหรอคะ เอามาทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย
ถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตรเลยนะ ซึ่งดันไปคล้ายกับที่เจอในไอร์แลนด์นู่นเลย
โอ้โห เชื่อมโยงกับไอร์แลนด์อีกแล้วนะคะเนี่ย แล้วมีเครื่องมือหินเด่นๆไหมคะ
มีครับ มีดหินกระเทาะแบบเฉพาะของที่นี่ เรียกว่ามีด scale scale knife เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่เจอเยอะมาก
แล้วแล้วไอ้ลูกหินกลมๆ แกะลายแปลกๆ นั่นล่ะคะ ที่ยังเถียงกันไม่จบว่าคืออะไรกันแน่
อ่า นั่นแหละครับ หนึ่งในปริศนาชิ้นใหญ่ของ Skara Brae เลย ไอ้ carved stone bowls เนี่ย เจอเยอะมาก หลายสิบลูกเลยในหมู่บ้านนี้ สวยด้วยนะ แกะลายเกลียว ลายปุ่มแปลก
แล้วตกลงมันคืออะไรคะ อาวุธ เครื่องราง
ๆ ยังไม่มีใครฟันธงได้เลยครับ อาจจะเป็นอาวุธสำหรับพิธีกรรม เครื่องแสดงสถานะ หรือเป็นเครื่องมือสำหรับแกะสลักกระดูกหรือเปล่า ก็ยังเดากันไป แล้วลายเกลียวบางอันเนี่ย ก็ไปคล้ายกับศิลปะยุคหินใหม่ในไอร์แลนด์อีกแล้วครับท่าน
ความเชื่อมโยงกับไอร์แลนด์นี่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ แล้วมีวัตถุอื่นๆ อีกไหมคะ ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตความเชื่อของคนยุคหินใหม่ที่นี่
มีเครื่องปั้นดินเผาครับ ใบใหญ่มาก บางใบนี่จุได้ถึง สามสิบ ลิตรเลยนะ
โห ใหญ่ขนาดนั้นเอาไว้ทำอะไรคะ
ก็มีนักวิจัยบางกลุ่มเขาดูจากร่องรอยสารตกค้างเลยเชื่อว่าอาจจะใช้หมักเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจจะหมักจากข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ แล้วก็ปรุงรสด้วยพืชมีพิษบางอย่างด้วยซ้ำ
โห ปาร์ตี้กันแล้ว
มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีพวกเครื่องประดับครับ สร้อยคอ ลูกปัด จี้ เข็มกลัด แล้วก็เจอก้อนสีแดง ๆ ที่เรียกว่า red ochre อาจจะเอาไว้ทาสีตามร่างกายหรือทำพิธีกรรม เจอก้อนฮีมาไทต์ขัดเงา อาจจะใช้ขัดหนังให้เรียบ
ละเอียดจริง ๆ ฮะ
มีแม้กระทั่งตุ๊กตากระดูกวาฬแกะสลักอันเล็ก ๆ ที่เขาตั้งชื่อเล่น ๆ กันว่า Skara Brae Buddho แล้วก็อันนี้พีคสุดคือเจอร่องรอยของหมัดคน Pulex irritans ซึ่งถือเป็นบันทึกแรกสุดที่เจอในยุโรปเลย ฮะ เจอหมัดด้วยเหรอคะ โอ้โห แสดงว่าเขาบันทึกรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆไว้เยอะจริง ๆ นะคะ ดูจากหลักฐานทั้งหมดเหมือนจะเป็นชุมชนที่สงบสุขดี ไม่ค่อยมีเรื่องรบราฆ่าฟันเท่าไหร่
ใช่ครับ เท่าที่ดูจากหลักฐานนะ คือเราไม่เจออาวุธสงครามเลย แล้วตัวหมู่บ้านเองก็ไม่ได้สร้างในจุดที่ป้องกันตัวได้ง่าย ๆ เหมือนไม่ได้กังวลเรื่องศัตรูบุกรุกเท่าไหร่
แล้วก็มีการติดต่อกับข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ อย่างแร่หิมาไทนั่น
ใช่ครับ แร่หิมาไทที่เจอเนี่ยมันต้องมาจากเกาะฮอยที่อยู่ห่างออกไป แสดงว่ามีการเดินทางติดต่อแลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่น ๆ ในหมู่เกาะออกินีด้วยกัน
เป็นภาพสังคมยุคหินใหม่ที่ดูซับซ้อนแล้วก็ดูมั่นคงมากเลยนะคะ แต่แต่คำถามใหญ่ก็คือ แล้วทำไมหมู่บ้านที่ดูดี มีครบทุกอย่างแบบนี้ถึงถูกทิ้งร้างไปล่ะคะ นี่คือปริศนาใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ปริศนาใหญ่ที่สุดเลยครับ คือหมู่บ้านนี้มีคนอยู่ต่อเนื่องยาวนานมากนะ ประมาณ หกร้อย ปี ตั้งแต่ราวๆ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไปจนถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช แล้วจู่ๆก็หายไปเลย มันว่างเปล่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นั่นเป็นทฤษฎีหนึ่งที่แฮริงแฮมเสนอ เพราะสภาพมันดูเหมือนคนหนีไปแบบกระทันหันจริง ๆ ของใช้ยังวางอยู่เลย แต่
แต่มีคนไม่เห็นด้วย
ก็มีนักโบราณคดีอย่างริชชี่เขาแย้งว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ มันเป็นการทิ้งร้างแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า อาจจะใช้เวลา ยี่สิบสามสิบ ปีเลยนะ ไม่ใช่แบบภัยพิบัติตูมเดียวจบ
อ้าว แล้วถ้าค่อยๆทิ้งร้าง ทำไมถึงทิ้งข้าวของไว้เยอะแยะล่ะคะ
ก็อาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โลกอาจจะหนาวขึ้น ชื้นขึ้นเรื่อยๆ จนอยู่ลำบาก ทำเกษตรไม่ได้ผลเหมือนเดิม
อากาศเปลี่ยนนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสังคม คือพอเริ่มเข้าสู่ยุคสำริดเนี่ย แนวคิดใหม่ๆ ก็อาจจะเข้ามา คนอาจจะอยากได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น อยากมีฟาร์มเป็นของตัวเอง แยกออกไปอยู่เดี่ยวๆ ไม่ใช่ชุมชนแบบนี้
หรือคนรุ่นใหม่ๆ อาจจะย้ายออกไปหาที่อื่นที่ดีกว่า
ก็เป็นไปได้ครับ หรือของที่ทิ้งไว้อาจจะเป็นของที่เอ่อไม่นิยมแล้ว หมดสมัยแล้วในยุคนั้นก็ได้
แล้วเหมือนมีหลักฐานจากที่อื่นใกล้ๆ อย่าง Ness of Brodgar ที่ว่ามีการทำพิธีกรรมก่อนทิ้งร้างอาคารด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ที่นั่นเขาเจอว่าเหมือนมีการทำพิธี แล้วก็จงใจทิ้งวัตถุสำคัญบางอย่างไว้ในอาคาร ก่อนจะกลบหรือรื้อถอน ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าที่ Skara Brae อาจจะมีอะไรคล้ายๆกันเกิดขึ้น แต่เรายังหาหลักฐานไม่เจอชัดเจน
อืม เป็นไปได้หลายทางเลยนะคะ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนคือ ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นอะไร หลังจากที่คนกลุ่มสุดท้ายออกไปแล้วเนี่ยทรายมันพัดมากลบทับหมู่บ้านนี้เร็วมาก
รู้ได้ยังไงคะว่าเร็ว
เพราะว่าหินต่างๆ มันยังอยู่ครบไงครับ ถ้ามันถูกทิ้งร้างแล้วทิ้งไว้นานๆ โล่งๆ แบบนั้นน่ะ คนยุคหลังๆ ต้องมารื้อหินไปสร้างบ้านสร้างกำแพงที่อื่นต่อแน่ๆ แต่นี่มันเหมือนถูกทรายผนึกเอาไว้อย่างรวดเร็ว เลยรอดมาถึงเราในสภาพดีเยี่ยมแบบนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นโชคดีในโชคร้ายจริง ๆ ทีนี้ถ้ามองภาพกว้างขึ้นมาหน่อย Skara Brae ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวใช่ไหมคะ ในแถบ Orkney ยังมีแหล่งโบราณคดีสำคัญอื่น ๆ อีกเพียบเลย
ถูกต้องครับ Skara Brae เป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือกลุ่มที่ยูเนสโกเขาประกาศเป็นมรดกโลกรวมกันเรียกว่าใจกลาง Orkney ยุคหินใหม่ Heart of Neolithic Orkney
อ๋อ ที่รวมกับเมสโฮ วงแหวนบรอดกา แล้วก็หินสเตนเนสใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ทั้งสุสานหินเมสโฮที่ยิ่งใหญ่ วงหินขนาดมหึมาอย่างวงแหวนบรอดกา แล้วก็หินตั้งสเตนเนส ทั้งหมดนี้มันอยู่ใกล้ ๆ กันหมดเลย บ่งชี้ว่า Orkney ในยุคหินใหม่เนี่ยมันต้องเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม ทางความเชื่อทางพิธีกรรมที่สำคัญมาก ๆ ของภูมิภาคนี้เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วการศึกษา ดี เอ็น เอ โบราณที่ทำกันล่าสุดล่ะคะ มันช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวของผู้คนในยุคต่อๆมา หลังจาก Skara Brae ร้างไปแล้วได้มากขึ้นไหมคะ
อ๋อ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ คือมีการศึกษา ดี เอ็น เอ จากโครงกระดูกคนที่ถูกฝังในยุคสำริดที่ออกนี่ ซึ่งก็คือยุคหลังจาก Skara Brae ร้างไปแล้วนะ
ค่ะ แล้วเจออะไรบ้างคะ
ก็เจอสัญญาณการอพยพเข้ามาของคนกลุ่มใหม่จากทวีปยุโรปครับ มาจากแถบทุ่งหญ้าสเตปนู่นเลย ซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือน pattern ที่เจอทั่วไปในเกาะบริเตนช่วงยุคสำริด คือมีคนกลุ่มใหม่เข้ามา และมักจะเข้ามาแทนที่คนกลุ่มเดิม
อ๋อ หมายถึงคนยุคหินใหม่เดิมๆ ก็อาจจะหายไป
โดยทั่วไปในยุโรปเหนือและกลางมักจะเป็นแบบนั้นครับ แต่แต่ที่ออกนี่นี่มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์
ยังไงคะ
คือถึงแม้จะมีคนกลุ่มใหม่เข้ามาเยอะนะ แต่พอไปดู ดี เอ็น เอ ฝ่ายชายหรือ Y โครโมโซมเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่เลยนะ มันยังคงสืบทอดมาจากคนยุคหินใหม่ดั้งเดิมในท้องถิ่น
ฮะ จริงเหรอคะ แต่คนกลุ่มใหม่เข้ามาแล้วนะ
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน ดี เอ็น เอ ฝ่ายหญิงหรือ Mitochondrial ดี เอ็น เอ ส่วนใหญ่กลับมาจากผู้อพยพกลุ่มใหม่ที่เข้ามา
เอ๊ะ แปลว่าอะไรคะเนี่ย ผู้ชายเดิมยังอยู่ แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นคนใหม่ มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมตอนนั้นคะ
มันน่าจะบอกว่าเอ่อลูกหลานผู้ชายของคนยุคหินใหม่ดั้งเดิมในออร์กานีเนี่ยอาจจะยังคงรักษาอำนาจหรือสถานะทางสังคมบางอย่างไว้ได้ ไม่ได้ถูกแทนที่โดยสิ้นเชิงเหมือนที่อื่นๆ แม้ว่าจะมีผู้หญิงจากกลุ่มใหม่เข้ามาแต่งงานหรือย้ายเข้ามาอยู่เยอะก็ตาม
โห เป็นภาพที่ซับซ้อนมากเลยค่ะ ไม่ใช่การแทนที่แต่เป็นการผสมผสานกันแบบแปลก
ใช่ครับ มันเป็นลักษณะเฉพาะของออร์กานีเลยนะ ที่ต่างจากที่อื่นในยุโรปช่วงนั้น เป็นเรื่องที่นักวิจัยให้ความสนใจกันมาก
ๆ แล้วสายเลือดผู้ชายดั้งเดิมนี่อยู่ต่อไปนานไหมคะ
ก็เริ่มลดน้อยลงในยุคเหล็กครับ แต่ที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ ยังพบความต่อเนื่องของสายเลือดฝ่ายหญิงบางสายนะ ที่สืบย้อนไปได้ตั้งแต่ยุคหินกลาง ผ่านยุคหินใหม่ ยุคสำริดมาจนถึงคนออร์กานีในปัจจุบันเลยก็มี
โห ประวัติศาสตร์ที่บันทึกในสายเลือดจริง ๆ ค่ะ น่าทึ่งมาก กลับมาที่ตัวหมู่บ้านสการาโบเลในปัจจุบันหน่อยค่ะ นอกจากความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้มันกำลังเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ
ความท้าทายใหญ่หลวงที่สุดเลยครับ คือภัยจากธรรมชาติ โดยเฉพาะการกัดเซาะของชายฝั่งทะเล
อ๋อ เพราะมันอยู่ติดทะเลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปัจจุบันนี้คือติดทะเลมาก ซึ่งจริง ๆ แล้วสมัย ห้าพัน ปีก่อนมันน่าจะอยู่ลึกเข้ามาในแผ่นดินมากกว่านี้เยอะ ใกล้ ๆ กับทะเลสาบน้ำจืดด้วยซ้ำ
แปลว่าทะเลมันรุกคืบเข้ามา
ใช่ครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่า ส่วนหนึ่งของหมู่บ้านเนี่ยมันถูกทะเลกลืนหายไปแล้วด้วยซ้ำ
โห น่าเสียดายจัง แล้วแล้วการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันล่ะคะ มันทำให้แย่ลงไปอีกไหม
แน่นอนครับ อันนี้ซ้ำเติมปัญหาหนักเลย ทั้งระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น พายุที่รุนแรงขึ้น ฝนที่ตกหนักขึ้น ทั้งหมดนี้มันคุกคามโครงสร้างหินเก่าแก่ที่เปราะบางของ Skara Brae อย่างหนักเลยครับ มีการประเมินความเสี่ยงเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ย เขาบอกว่า Skara Brae เปราะบางอย่างยิ่งเลยนะ ต่อผลกระทบพวกนี้
โห ฟังแล้วน่าเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ ต้องรีบหาทางป้องกันจริงจังแล้วนะคะเนี่ย แล้วยังมีเรื่องที่ว่าสิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้อาจจะยังไม่ใช่หมู่บ้านทั้งหมดด้วย
มีการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ครับ ใช้เครื่องมือสแกนใต้ดินดู แล้วผลมันชี้ว่า เฮ้ย ไอ้ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย อาจจะเป็นแค่หย่อมเล็กๆ นะ จริง ๆ แล้วอาจจะมีการตั้งถิ่นฐานที่ใหญ่กว่านี้ แผ่ขยายออกไปทางใต้ทางตะวันตกอีกตั้ง ห้า เท่า
ฮะ ใหญ่กว่านี้ ห้า เท่า ซ่อนอยู่ใต้ดินเหรอคะ
ใช่ครับ ยังคงซ่อนอยู่ใต้ดิน รอการค้นพบหรือ หรืออาจจะกำลังถูกทำลายไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ จากการเกษตร หรือการกัดเซาะเนี่ยแหละครับ
โห ยังมีเรื่องราวอีกมหาศาลรออยู่ใต้ผืนดินจริง ๆ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ที่ออกโกนีเนี่ยก็ดันเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีแห่งอนาคต ด้านพลังงานหมุนเวียนด้วยใช่ไหมคะ มันดูย้อนแย้งกันดีนะคะ
เป็นความ contrast ที่น่าสนใจมากครับ คือออร์แกนิปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นผู้นำระดับโลกเลยนะ เรื่องพลังงานลม กังหันลมเล็กๆ หรือแม้แต่กังหันที่ผลิตไฟฟ้าจากกระแสน้ำขึ้นน้ำลงในทะเลเนี่ย
ใช่ใช่เคยเห็นข่าวอยู่ค่ะ สุดยอดมาก
เขาผลิตพลังงานได้เกินความต้องการของคนบนเกาะทั้งหมดไปเยอะเลยครับ มันก็เลยเป็นภาพที่น่าคิดนะ อดีตอันเปราะบางมากๆ อยู่เคียงข้างกับอนาคตด้านพลังงานที่ดูยั่งยืนมากๆ
จริงด้วยค่ะ สรุปแล้วสการาเบลล่านี่ก็คือหน้าต่างมหัศจรรย์จริง ๆ นะคะ ที่เปิดให้เรามองย้อนกลับไป เห็นชีวิตยุคหินใหม่ได้ชัดเจนมากๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังเต็มไปด้วยเสน่ห์ปริศนาแล้วก็ความท้าทายในปัจจุบัน ทั้งเรื่องความสมบูรณ์ของมันเอง เรื่องปริศนาว่าทำไมถึงร้างไป แล้วก็ภัยคุกคามจากธรรมชาติที่น่าเป็นห่วง
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนบทเรียนจากอดีต แล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของมรดกทางวัฒนธรรมที่เราต้องช่วยกันดูแลรักษาครับ
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอาจจะทิ้งไว้ให้คิดกันต่อนะคะว่า มันยังมีอะไรอีกบ้างที่ยังซ่อนอยู่ในผืนดินรอบๆสการาเบตหรือที่อาจจะสูญหายไปในเกลียวคลื่นแล้ว และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ที่ละเอียดขึ้นไปอีก หรือการสำรวจทางดิจิทัลต่างๆ เนี่ย มันจะช่วยเปิดเผยความลับอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้คนเหล่านี้ แล้วก็เรื่องราวอันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา ณสุดขอบโลกแห่งนี้ได้อีกบ้างไหม
เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ ครับ คงต้องรอดูการค้นพบใหม่ ๆ กันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย
สำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยก็หมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแค่นี้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังด้วยนะครับ
และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ